ชินสแกนโกงวันนี้ครับทางด้านของเซียนพระชื่อดังอย่างป๊อปคลองตันได้ออกมาแฉขบวนการปลอมเอกสาร COD หรือว่าการเก็บเงินปลายทางนะครับหลังจากที่เขาส่งของไปให้กับลูกค้าโดยที่มีการส่งให้ฟรีทุกขบวนการปรากฏว่า มีการเรียกเก็บเงินปลายทางกับลูกค้าของเขา 2,500 บาททั้งที่เป็นการส่งฟรีแบบนี้และที่สำคัญนะครับตั้งแต่เกิดเรื่องยังไม่มีการชี้แจงจากต้นสังกัดหรือบทลงโทษใดๆกับพนักงานที่เก็บเงินปลายทางเลยนะครับจึงมองว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ชอบมาพากลครับติดตามเรื่องนี้พร้อมกันได้ใน ชินแฉทุกกลโกงโกงที่ไหนเราไปที่นั่นใน ชินสแกนโกงครับ เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมานายวรากรส้มเตี้ยหรือป๊อปคลองตัน เซียนพระชื่อดังได้พาทนายความเดินทางไปยังบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด เรียกร้องให้ตรวจสอบกรณีที่มีพนักงานไปรษณีย์ปลอมแปลงเอกสาร COD เพื่อเรียกเก็บเงินกับลูกค้าปลายทางแต่ทางหน่วยงานยังไม่มีมาตรการหรือบทลงโทษใดๆทั้งสิ้นแถมพนักงานคนนี้ยังทำงานได้ตามปกติ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมานายวรากรได้ส่งพัสดุทางไปรษณีย์แบบ EMS จากสนามหลวง 2 ไปยังตำบลอาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดโดยทางพนักงานไปรษณีย์ได้เรียกเก็บเงินกับลูกค้าในราคา 2,500 บาทจนกระทั่งทางลูกค้าได้โทรมาสอบถามเรื่องดังกล่าวจึงทราบความจริงทั้งหมด เนื่องจากการส่งของครั้งนั้นเป็นการส่งให้แบบฟรีๆโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
มี อาชีพคือการ ออนไลน์ขายของออนไลน์ก็คือประมูลพระออนไลน์ เราก็มีการส่งไปรษณีย์ ทุกครั้งขนส่งทุกครั้ง โดยการส่ง EMS นะครับแต่วันเกิดเหตุนะครับก็คือ ลูกค้าโทรมาว่าเรา ว่าทำไมถึงมีเรียกเก็บเงินปลายทางอีก เราบอกเราไม่เคย 2,500 บาทตามป้ายนะครับเราก็บอกลูกค้าว่าเราไม่เคยเก็บเงินปลายทางซึ่งลูกค้าคนนี้เขาซื้อขายกับเราหลายปีแล้วเขารู้ ผลสุดท้าย เราก็พยายามติดต่อกับทาง ของอาสามารถขนส่งอาสามารถ ครับ ก็ ไม่ได้รับการติดต่ออะไรกลับมาเลยจนเราทำดำเนินเรื่องเองทุกอย่างนะครับจนมานั่งดู ว่า 2,500 ตัวนี้มีการแก้ตัวเลข ครับจาก159 บาทเนี่ยเป็น 2,500 ครับเราก็เลย วิ่งไป แจ้งความแล้วก็มาร้อง ไปรษณีย์ใหญ่ในวันนี้ ครับ
แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าเขาทำ กี่ครั้งทำครั้งนี้ครั้งแรกหรือเปล่าแล้วจะมีคนตกเป็นเหยื่ออย่างนี้อีกไหม หนูว่ามันถ้าทำกันหลายๆครั้งมันก็ น่ากลัวนะคะ ใช่แล้วเป็นในค่าพนักงานของเขา
สำหรับการส่งสินค้าแบบ COD หรือว่า Cash on Delivery ครับ เป็นการส่งสินค้าแล้วเก็บเงินปลายทาง เจตนาก็คือต้องการที่จะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าว่าสินค้าที่ได้รับนั้นจะไม่ถูกโกง หรือว่าถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ต้องเซ็นรับและจ่ายเงินก็ได้นะครับ แต่กรณีนี้ก็คือเป็นการส่งฟรีตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางทั้งหมดกระบวนการดังกล่าว ที่สำคัญเนี่ยเมื่อลูกค้าเนี่ยส่งเอกสารต่างๆ มาให้ดู ปรากฏว่าเอกสาร COD ที่ไปเรียกเก็บเงินลูกค้านั้นมีการแก้ไขเรื่องของราคาเงินครับ คือของเก่าเนี่ยเรียกเก็บประมาณ 159 บาท มีการขีดค่าและลบทิ้ง แล้วก็มาเรียกเก็บเงินถึง 2,500 บาท อันนี้คือสิ่งที่เป็นข้อพิรุธที่เจ้าตัวตั้งคำถามครับ หลังจากที่ลูกค้าได้ส่งหลักฐานรูปถ่ายกล่องพัสดุมาให้ดู ปรากฏว่ามีการติดสติกเกอร์แบบเก็บเงินปลายทาง พร้อมทั้งแอบอ้างเบอร์โทรศัพท์ของผู้ใช้บริการรายอื่น มาระบุในข้อมูลส่วนตัวของตนเอง แถมยังลบแก้ไขราคาการส่งสินค้าจาก 159 บาท เป็น 2,500 บาท จึงมีการตั้งข้อสังเกตว่ามีการลักลอบใช้เอกสาร COD แบบนี้กับลูกค้าปลายทางมาแล้วกี่ครั้ง เบื้องต้นผู้เสียหายได้นำหลักฐานเข้ามาแจ้งความกับตำรวจสภ.อาจสามารถ พร้อมทั้งขอให้ทางผู้บริหารไปรษณีย์ไทย ตั้งคณะกรรมการสอบสวนผู้ทำผิดให้ถึงที่สุด เนื่องจากไม่อยากให้ใครต้องตกเป็นเหยื่อซ้ำ เรื่องนี้ทางผู้เสียหายจึงต้องการให้ทางไปรษณีย์ไทยออกมาชี้แจงทั้งบทลงโทษ และก็กรณีที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนด้วยนะครับ ตลอดจนต้องการให้ตำรวจในพื้นที่รับเรื่องและดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้ใครต้องตกเป็นเหยื่ออีกต่อไปนะครับ ส่วนใครที่มีเรื่องราวร้องทุกข์ถูกโกงส่งมาได้ทางเพจข่าว Workpoint 23 แล้วเราจะแฉทุกกลโกงในชินสแกนโกงครับ